ภูมิของเขานะครับ หางแกงวืดวาดวืดวาด
เอาอันนี้เป็นบั้งที่6ครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเรามา
จะติดฐาน
รอลุ้นคะแนนกันนะครับผม
นี่เราบังไฟหมาน นครค่ำใหญ่บังไฟบ้านข่อย
คนซื้อทิพย์บ้านน้ำอ้อมนะครับมีคนมาหาอยู่มอง ท้องแดงท้องเขียวนี่เด้อหน้าฐานนะครับ คนซื้อทิพย์บ้านน้ำอ้อมนะครับ มีคนมาหามีคนต้องการพบอยู่ข้างท้องแดงท้องเขียวนะครับหน้าฐานนะครับ
เอ้ยเกิดจะกลับมาฮอด ไปพูดพุ่น ไปหาซุ่มส่งธรรมจักร ที่สับลาสับลา ไม่กับตัง ห้องจนข้อจิตแตกว่าหัน
ขอบคุณร้านเสริมสวย แอนบิวตี้ ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ทีมงานของหนุ่มอีสานนะครับ
ไม่ยิ่งนะครับอายุ6 ขวบกับผู้หนึ่งปีครึ่ง นะครับใส่กระโปรงลายสีแดง นะครับลูกหลานพี่น้องผู้ใดเห็นให้ส่งมาที่กองอำนวยการเนี่ยได้ครับเด้อเพราะว่าผู้คนพามาเพิ่นมาล่อถ่ายอยู่ตรงกองอำนวยการ นะครับระหว่างยามาลี่นะครับกับพี่เกลกับป้าเอลนะครับ เป็นลูกหลานนะเด็กน้อยนะครับใส่กระโปรงลายแดง ผู้ใดพ่อพอเป็นเด็ก
รถตู้แล้วบอก
หันละหน้าบ้านละ
แต่ว่าเล็กน้อยซุมนี้มีคัก
ตามหาเด้อ
ยังก็
เลี้ยงไว้มันก็เมื่อว่าไปไหมีผู้ใหญ่ๆ
50หนุ่มอีสาน
บังนี้เป็นทีมงานของแอนบิวตี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าเพิ่นสิเฮ็ดคะแนนได้หลายปานใดครับพี่น้องครับผม
ขอบคุณทาง ร้านเสริมสวยแอนบิวตี้นะครับผู้ให้การสนับสนุนหน้าที่ของทีมงาน หนุ่มอีสานนะครับขยับไปท่านขยับขยายออก
ทีมงานหนุ่มอีสานนะครับผม
เลข20 50หรือเลขกำกับนะครับ ขยับนะครับ ขออนุญาต ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆได้เวลาหลายขอที่งานหนุ่มอีสานจงโชคดี
3 2 1
ทีมงานหนุ่มอีสานนะครับผมปล่อยแล้วครับ
ดีเลย
น้ำหยาบรุนแรง
โอ้ทิศทาง งามนะทิศทางงามจังหวะแรกสปีดดีครับปลายทาง ไปสะดุด โอ้โล่เลย
โอ้ไปหยุดหมุนนะครับ ไปหยุดหมุนกันได้มันบ่ล่ำ ว่าล่ำหมุนบ่ ผ่านแล้วผ่านเลย 35
นะการประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับแรง
235คะแนนครับผม